ขอขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบสอง กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งสุดสัปดาห์แบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ที่เราจะมาเกาะขอบสนามดูศึกดวลเดือดของคุณกายหงิดอันดับหนึ่งของเซิร์ฟที่ สิบสอง กัน พลังรบเขานะปัจจุบันตอนนี้จัดไปเลยอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านแปดแสนนะฮะ บอกเลยว่าเป็นพลังรบที่ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ยังสู้กับเซิร์ฟเวอร์อื่นไม่ได้นะครับ เพราะปัจจุบันตอนนี้มันจะมีอยู่ สองสาม เซิร์ฟเวอร์นะครับที่เปิดอยู่หลังๆเลยนะนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นจะมีคนที่มีพลังรบอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านขึ้นแล้วนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนไทยอีกด้วยนะครับผม บอกเลยว่าเซิร์ฟที่เปิดหลังเซิร์ฟ สิบสอง แล้วโหดกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดยอดมากๆครับผม แต่ติดปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าผมไม่มี ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์นั้นนั่นเอง ถ้าหากว่าผมมีเนี่ยผมจะรีบเข้าไป Review ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะฮะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเกาะสนามดูศึกดวลเดือดของคุณกายหงิดกันว่าเขาจะผ่านมาได้โดยใช้ตัวอะไรกันบ้างแล้ว damage เนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มรับชมคลิปศึกดวลเดือดเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ และที่สำคัญระวังเกรียน Facebook ปลอมแอดมินนิวนะครับ รายละเอียดตามนี้ เวลาซื้อขายกรุณาอ่านประกาศในกลุ่มให้ดีนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มผม ลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอกดเข้ากันไปซะแล้วอ่านกฎด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งครั้งนี้เนี่ยคุณไกหงิดได้ลงของฝ่ายฮีโร่นะ ส่วนฝ่ายปีศาจเนี่ยก็จะเป็นของช่อง สิบ อันดับนะครับ หรืออันดับ สิบนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด รวมไปถึงกับคนอื่นๆด้วยอย่างเช่นคุณโปเต้ คุณลุงยุทธหรือผู้เล่นอื่นๆนะครับที่อยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบสอง ซึ่งจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าคุณกายหงิดเนี่ยไม่ได้จับได้ทีมปีศาจนะ ถ้าจับได้ทีมปีศาจมาเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผู้เล่นเหล่านี้นี่ไม่ได้แตะอันดับหนึ่งแน่นอนนะฮะเพราะคุณกายหงิดนี่น่าจะเก็บหมดทันทีนะครับผม และภายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีผู้ท้าชิงมาใหม่อีกด้วยนะครับผมพลังรบจะอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะฮะตัวละครเด่นๆที่เขาใช้เลยจะมีซุปเปอร์ดาร์กชายสี่ดาวเหลืองซอมบี้แมนสองดาวม่วงหลินหลินสามดาวเหลืองกาโร่สามดาวม่วงแทงท็อปมาสเตอร์นะฮะหกดาวเหลืองสองดาวม่วงและตัวสุดท้ายแฟลชประกายแสงจัดเต็มครับผมห้าดาวเหลืองสามดาวม่วงนั่นเองส่วนทีมทางด้านของคุณกายหงิดเนี่ยจะมีพลังรบอยู่ที่ สิบหก ล้านนะฮะตัวละครที่เขาใช้เลยจะมีเจ้าตัวหลินหลินห้าดาวเหลืองซอมบี้แมนสองดาวม่วงกระบองเหล็กสามดาวม่วงกาโร่ตัว damage ของเขาเลยนะฮะห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงนักมายากลห้าดาวเหลืองและตัวสุดท้ายเป็นแทงท็อปมาสเตอร์ ห้า ดาวเหลือง สาม ดาวม่วง และเดี๋ยวเรามาดูค่า status ของ สาม ตัวละครตัวนี้กัน เริ่มแรกเลยจะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์กรอบแดงบวกหนึ่งพลังรบอยู่ที่สามล้านห้าพลังโจมตีจัดไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่น เลือดสี่ล้านสามความเร็ว สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และอัตราการติด critical สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์เฉพาะชุดกล้ามมาสเตอร์จัดไปเลยบวกสามดาวเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งหมื่น หน่วย และเหรียญตาขั้นที่หนึ่งระดับ S จัดเต็มอยู่ที่ห้าดาวเพิ่มเลือดไปเลย หกหมื่นสองพัน หน่วย ส่วนเซต item นะครับจะจัดเป็นเน้นเลือดนะครับพ่วง critical มาอยู่ชิ้นเดียวแล้วก็มีพ่วงความเร็วมาอีกหนึ่งชิ้นนะฮะส่วนการ์ด buff ก็จะเน้นเป็น เอช พี ทั้งสามชิ้นเลยนะครับและอันสุดท้ายคือแผ่นศิลานะจะมีแผ่นเลือดสองชิ้นเลเวลห้าแผ่นคมดาบเลเวลห้าอีกสองชิ้นนะครับแล้วก็มีแผ่นนักกล้ามรวมไปถึงแผ่นแน่วแน่ด้วยนะฮะในส่วนนี้ก็จะเพิ่มเลือดเยอะมากๆนะครับผมสำหรับแผ่นศิลาเหล่านี้ตัวละครต่อมานั่นก็คือซอมบี้แมนกรอบแดงบวกหนึ่งพลังรบอยู่ที่สามล้านเจ็ดพลังโจมตีจัดเต็มไปเลย ห้าแสนสาม เลือดหนึ่งล้านเก้าความเร็ว สี่ร้อยหกสิบเอ็ด และอัตราการติด critical สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์เฉพาะชุดคุมลิขิตจัดเต็มไปเลยสี่ดาวเพิ่มพลังโจมตีให้ หนึ่งหมื่น หน่วยและเหรียญตาระดับ S ขั้นที่สองจัดไปแค่สามดาวเท่านั้นเพิ่มเลือดมา ห้าหมื่นหกพัน หน่วยเซต item ที่เขาเลือกใช้จะเน้นเป็นใส่เซตป่าเถื่อนนะครับซึ่งจะทำให้การโจมตีเป้าหมายรายเดียวเนี่ยแรงมากๆแล้ว damage เนี่ยยังสะท้อนไปโดนแนวหลังอีกด้วยหนึ่งตัวละครนะครับส่วนค่า status เนี่ยจัดเต็มไปเลยนั่นก็คือพลังโจมตีล้วนๆพ่วง critical มาหนึ่งชิ้นและมีผลแม่นยำอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การ์ด buff จัดเต็มไปเลยนะครับเป็นเพิ่มพลังโจมตีทุกชิ้นทั้งหมดสามอันและแผ่นศิลาจัดไปเลยแผ่นต่อต้านนะครับผมเลเวลหก หนึ่งชิ้นเลเวลห้า สองชิ้นแผ่นทรงเกียรติเลเวลเจ็ด หนึ่งชิ้นแผ่นทะลุเลเวลห้า หนึ่งชิ้นและแผ่นทรหดเลเวลห้าอีกหนึ่งชิ้นและตัวละครลูกรัก damage ตัวสุดท้ายนั่นก็คือเจ้าตัวกาโร่กรอบแดงบวกหนึ่งพลังรบนะตอนนี้อยู่ที่สี่ล้านแปดพลังโจมตีจัดไปเลย แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หน่วยเลือดอยู่ที่สองล้านหนึ่งความเร็วสามร้อยแปดสิบเก้าและอัตราการติด critical อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์เฉพาะกาโร่เสื้อดำจัดไปเพียงแค่สองดาวเท่านั้นเพิ่ม damage หนึ่งหมื่น หน่วยและเหรียญตานักบวชจัดไปเลยสามดาวเพิ่มเลือดให้ หกหมื่นสองพัน หน่วยแบบเต็มที่ส่วนเซต item ที่เขาเลือกใช้นะครับจะเน้นเป็นพลังโจมตีทุกชิ้นเลยนะครับและยังมีพ่วง damage ของ critical มาอีกหนึ่งชิ้นด้วยสำหรับใครที่สงสัยเนี่ยว่าทำยังไงให้ damage แรงๆผมขอแนะนำนะเวลาคุณใส่เซต item เนี่ยคุณควรเน้นพลังโจมตีแล้วก็ต้องทำให้อัตราการติด critical ของตัวละครนั้นๆน่ะเยอะขึ้นด้วยรวมไปถึง damage critical เยอะขึ้นด้วยเวลามัน ulti หรือมันโจมตีแล้วติด cri เนี่ยผมบอกเลยว่า damage มันจะแรงกว่าการที่เราใส่เซตโจมตีแบบ pure ๆอีกนะครับผมซึ่งอัตราการติด critical เนี่ยเราสามารถหาได้ทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซต item หรือการ์ด buff ก็มีอัตราการติด critical เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นของคุณไกหงิดเนี่ยจะใส่การ์ด buff พลังโจมตีมาทั้งหมดสามชิ้นชิ้นหนึ่งก็ตกอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ยังมีโบนัสการโจมตีรวมไปถึงลด damage และยังมีอัตราการติด critical พ่วงมาด้วย ยี่สิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าการ์ด buff เหล่านี้เนี่ยช่วยทำให้การติด critical เนี่ยเยอะขึ้นมามากพอสมควรนะฮะและแผ่นศิลาของเขาไม่ควรพลาดครับผมสาย damage ต้องยัดคมดาบ pure ๆไปเลยสี่ชิ้นเลเวลห้าทั้งหมดส่วนอีกสองชิ้นก็จะเน้นเป็นแผ่นพวกต้านทาน ulti แล้วก็ต้านทานอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะครับอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของคุณกายหงิดกันก่อนนะฮะซึ่งทีมที่เขาต้องเจอเนี่ยจะมีพลังรบอยู่ที่สิบสองล้านตัวละครที่เขาใช้จะมีเจ้าตัวกระบองเหล็กสองดาวเหลืองซอมบี้แมนสองดาวม่วงซิลเวอร์แฟงสองดาวม่วงกาโร่สี่ดาวม่วงซุปเปอร์ดาร์กชายห้าดาวเหลืองและคิงสามดาวม่วงเปิดประเดิมเริ่มแรกเลยนั่นก็คือแทงท็อปมาสเตอร์ของคุณกายหงิดได้เปิดก่อนครับจังหวะนี้ล่อไปอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดครับผมและเป็นอุปกรณ์สามดาวด้วย damage ค่อนข้างแรงมากๆครับเพิ่มโล่แนวหลังให้กับสามตัวละครนะฮะตอนนี้และดูจังหวะนี้ครับซอมบี้แมนของคุณกายหงิดครับยิงยัดเข้าไปเต็มที่อยู่ที่สามล้านกว่าครับผมและฝั่งกาโร่ของเขาเนี่ยล่อสวนกลับมาเจ็ดล้านหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆฮะและจังหวะนี้คิงครับผมล่อไปห้าล้านสองครับหนักอยู่พอสมควรครับแล้วเดี๋ยวรอดูกาโร่ของคุณไกหงิดสวนกลับไปบ้างครับจังหวะนี้ซอมบี้แมนฝั่งเขาเกิดมาก่อนครับยัน ulti สามดาวมาเหมือนกันครับยังไงดี damage ล่อไปเต็มที่อยู่ที่เท่าไหร่ เก้าแสนสี่ ครับผมแล้วก็โดนสวนกลับไปหนึ่งล้านหกโดนกระบองเหล็กสวนกลับไปอีกแล้วจังหวะนี้มาแล้วฮะกาโร่ของเราอ้าวลูกไฟไม่มีครับผมอด ulti ซะก่อนแล้วตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลืออยู่สี่ตัวแล้วแล้วดูกระบองเหล็กจังหวะนี้ตบกลับไปอุปกรณ์สามดาวด้วยนะครับล่อไปหกแสนเจ็ดนะครับผมและโดนกาโร่กับกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามนี่สวนกลับมายับอยู่พอสมควรนะเพราะว่าฝั่งตัวละครของเราเนี่ยเสียเปรียบมากๆนะมีเจ้าตัวกาโร่กระบองเหล็กแล้วก็แทงท็อปเท่านั้นนะฮะที่อยู่แต่อย่าลืมนะครับกาโร่ของคุณไกหงินนั้นตีแรงมากๆนะครับผมเมื่อกี้สวนซุปเปอร์ดาร์กชายไปสองล้านสองครับนี่ขนาดตีธรรมดานะยังรุนแรงขนาดนี้แล้วถ้า ultimate เข้าไปเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูตานี้ครับผมว่า ulti ของกาโร่เนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับซอมบี้แมนจัดสวนกันไปก่อนครับผมหนึ่งล้านแบบเน้นๆครับกาโร่ฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาหนึ่งล้านเช่นเดียวกันและกาโร่ฝั่งตรงข้ามเปิด ulti ยัดเข้ามาจังหวะนี้ล่อไปห้าล้านหนึ่งครับผมรุนแรงอยู่พอสมควรฮะถึงก็เจ็บเข่ากันเลยทีเดียวเชียวและยังไงดีจังหวะนี้คิงมาแล้วครับโอ้โหล่อไปสามล้านแปดครับผมคิงเอนจินบล็อกลูกไฟไปสองลูกแต่ยังเหลือลูกไฟอีกสามลูกนะจังหวะนี้ยังไงดีซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนครับเพราะความเร็วเขายังเหนือกว่าฮะยิงไปเต็มที่ฮะจังหวะนี้ล่อไปเจ็ดแสนเบาๆครับผมและกาโร่สวนกลับไปสองล้านสามครับผมเมื่อกี้แล้วยังไงดีจังหวะนี้กาโร่ได้เตะกันบ้างครับสวนกลับไปแบบยับยับอยู่ที่สามล้านสองครับผมกาโร่ฝั่งตรงข้ามยังไม่ตายนะยังติดเด้งเลือดมาอยู่แล้วโดนกระบองเหล็กสวนกลับไปยับคาที่เลยฮะน่าเสียดายมากๆนะเพราะว่าโดน King Engine เขาบล็อกลูกไฟไปตั้งสอง turn นะกาโร่นี่กว่าจะได้ใช้ ulti ก็ประมาณ turn ที่สองอ่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของคุณอันโน กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเขาต้องเจอกับทีมที่มีพลังรบอยู่ที่เจ็ดล้านเก้านะฮะตัวละครที่เขาใช้ก็จะมีเจ้าตัวอะตอมิกสองดาวม่วงซึ่งเป็น meta เก่ามากนะครับผมแล้วก็มีซูเปอร์ดาร์กชายสองดาวม่วงซอมบี้แมนสองดาวม่วงกาโร่กรอบแดงสองดาวม่วงหน้ากากหวานเจ็ดดาวเหลืองสองดาวม่วงและตัวสุดท้ายแฟดประกายแสงสองดาวม่วงกรอบแดงเช่นเดียวกันเปิดประเดิมเริ่มแรกเลยนั่นก็คือแฟดประกายแสงครับผมฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนล่อไปแปดแสนสามครับผมโดนอะตอมิกสวนกลับมาอีกหนึ่งดอกครับเป็นการไล่โจมตีกาโร่สวนกลับไปครับผมโดน damage ระเบิดไปสองล้านครับเมื่อกี้แล้วแทงท็อปปาดเข้าไปครับจังหวะนี้โดนไปหนึ่งล้านหนึ่งกาโร่สวนกลับมา damage ยังไม่เข้าครับแต่แฟดประกายแสงตีเข้าครับผมโดนระเบิด damage ของแฟดประกายแสงไปด้วยแล้วจังหวะนี้ล่อสวนกลับไปครับสองล้านหนึ่งครับผมแล้วก็โดนสวนกลับมาอีกหนึ่งทีครับโดนสวนกลับไปอีกหนึ่งดอกครับผมเป็นการ combo ที่ค่อนข้างดีมากๆฮะแล้วกาโร่มาแล้วครับผมหมุดธรรมดาฮะจังหวะนี้ล่อไปล้านหกครับผมค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงฮะติดกระดูกหักสีเหลืองมาทั้งหมดสามตัวละครนะครับผมแล้วก็ดูแฟดประกายแสงสวนกลับไปโดนระเบิดอีกหนึ่งรอบนี่คือหายไปเลยฮะอะตอมิกฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ทันปาดกระจกแตกเลยนะหายไปก่อนนะคุณผู้ชมโดน damage ระเบิดนะครับของ passive ของเจ้าตัวแฟดประกายแสงนะที่เวลามันจะทำการไล่โจมตีแล้วเนี่ยมันจะมี damage ระเบิดอีกหนึ่งรอบนะครับเป็น damage โบนัสซึ่งเวลามันระเบิดเนี่ยมันจะรุนแรงมากๆนะฮะคุณผู้ชมแล้วดูฝั่งตรงข้ามก็สวนกลับมาเหมือนกันครับแล้วก็มีระเบิดอยู่ด้วยนะฮะฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามนี่ก็ใช้เป็นเจ้าตัวแฟดกับเจ้าตัวกาโร่ combo เหมือนกันทั้งคู่นะฮะอ่ะแล้วตอนนี้ซูเปอร์ดาร์กชายตัวแทงก็ตายไปก่อนครับผมเริ่มกันใน turn ที่สองครับแฟดประกายแสงของหมุดธรรมดาได้เปิดก่อนครับจังหวะนี้ล่อไปหนึ่งล้านครับโอ้โหแบบเต็มที่ฮะแล้วโดนกาโร่สวนกลับไปอีกหนึ่งดอกครับผมและแฟดประกายแสงฝั่งเราสวนกลับไปสองล้านห้าครับจังหวะนี้เน้นๆครับผมหายไปเลยฮะคุณผู้ชมถือว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นไปได้ไม่ค่อยยากมากนะครับเพราะว่าพลังรบเนี่ยค่อนข้างห่างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะและอีกอย่างหนึ่งคือของคุณอันโนเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเรามีหลินหลินอยู่ด้วยนะครับในทีมซึ่งเจ้าตัวหลินหลินเนี่ยมันจะเพิ่มการฮิวเลือดให้กับทีมเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากๆและคุณไกหงิดเขาเองก็ใช้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงนักมายากลเนี่ยมันมีดีตรงที่ว่ากัน damage โบนัสได้เยอะอยู่พอสมควร damage โบนัสเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากเจ้าตัวพวกกาโร่แฟดประกายแสงอะไรพวกเนี้ยป้องกันได้ดีอยู่พอสมควรจาก damage ที่มันจะเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่าคุณไกหงิดนั้นเขาเอาตัวมาป้องกัน damage ได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปชมศึกดวลครั้งสุดท้ายกันนะฮะว่าการผ่านด่านของเขาเนี่ยจะยากเย็นสักขนาดไหนนะครับเริ่มแรกเลยแทงท็อปมาสเตอร์ครับผมได้เปิดก่อนครับมาหนึ่งทีฮะของคุณอันโนนะครับเพิ่มเกาะไปแนวหลังแต่โดนการโล่สวนก็ไปสองล้านสองครับผมแฟดประกายแสงฝั่งตรงข้ามก็ปาดมาเหมือนกันครับสองล้านสองครับโดนไปเต็มๆแล้วการโล่สวนก็ไปหนึ่งล้านห้าครับผมแทงท็อปคุณกายหงิดมาแล้วครับจังหวะนี้ล่อไปสองล้านห้าครับผม หลินหลินถึงจะอยู่ฮะแต่แฟดประกายแสงฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยมากครับหายไปก่อนนะแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับผมซอมบี้แมนสวนยิงยับกลับไปครับผมโดนไปที่สองล้านเจ็ดครับผมฝั่งตรงข้ามถึงก็ยืนไม่ไหวฮะนอนตายไปก่อนแล้วก็ฟื้นกลับมาจังหวะนี้ยิงสวนกลับมาเหมือนกันครับผมล่อไปอยู่ที่หนึ่งล้านแปดเกือบขึ้นสองล้านครับซอมบี้แมนฝั่งเราก็ยืนไม่ไหวเหมือนกันครับก็นอนซุดกันไปก่อนอ้าวแล้วหลินหลินก็ซุดเข่าตายไปฮะแล้วจังหวะนี้กาโร่ของเราได้เปิด ulti แล้วยิงเข้าไปเต็มที่ฮะอยู่ที่ห้าล้านเก้าครับคุณผู้ชมแต่ฝั่งตรงข้ามยังยืนอยู่นะซุปเปอร์ดาร์กชายกับกาโร่นี่ค่อนข้างถึกอยู่พอสมควรนะฮะคุณผู้ชมยืนไหวถึงขนาดไป turn ที่สองได้นี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะกาโร่ชุดแรกยังปิดฉากไม่ได้นะยังทำการไล่โจมตีอยู่ตลอดนะณจุดจุดนี้ถ้าคุณกายหงิดเขาเอาแฟลชประกายแสงลงมาด้วยเนี่ยผมเชื่อว่า turn เดียวน่าจะหายนะแล้วดูโดนแทงท็อปปาดเข้าไปสามล้านสองครับหายไปเลยฮะซุปเปอร์ดาร์กชายเหลือกาโร่แค่ตัวเดียวครับแล้วจังหวะนี้ซอมบี้แมนครับเก็บงานหรือไม่ครับยิงติด critical ไปแบบเน้นๆครับผมอยู่ที่สองล้านเก้าแล้วจบเกมแบบรวดเร็วไปเลยครับผมถือว่าเป็นศึกที่ค่อนข้างมันอยู่พอสมควรนะฮะแต่ถ้าถามว่ามันสูสีไหมก็ไม่ค่อยสูสีสักเท่าไหร่นะเนื่องจากพลังรบแต่ละคนเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้ว่าตัวละครเขากากหรือว่าคนเล่นเขากากนะแต่ผมหมายถึงพลังในการเติมเงินเนี่ยมันต่างกันเกินไปนะฮะ <laughs> คุณกายหงิดนี่คือเขาจัดเต็มจริงๆนะฮะในเรื่องเกม One Punch Man เนี่ยโอ้โหคือแบบสุดยอดจริงๆแต่ยังไงก็น่าเสียดายอยู่ดีนะครับที่คู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อเขาเนี่ยได้หายไปแล้วนะฮะนั่นก็คือคุณเจมาสเซอร์นะครับผมที่เขาได้โดนแบนไปเนาะใครที่ยังไม่ได้รู้เรื่องเนี่ยก็เข้าไปดูในช่องเขาได้นะครับเขาก็เคยประกาศบอกอยู่ว่าเขาโดนแบนเนื่องจากการเติมเงินแล้วรีฟง refund อะไรนี่แหละเขาก็เลยโดนทางเกมเนี่ยแบนไปค่อนข้างหลายวันนะเกือบประมาณเจ็ดวันนะคุณผู้ชมแล้วก็หายไปเลยนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วตัวละครของเขาก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วด้วยนะตอนนี้อาจจะมีคนซื้อต่อไปแล้วก็เป็นได้นะถ้าตัวละครของเขาปลดแบนมาแล้วก็น่าจะเอาไปขายแล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับแล้วก็ไปปั้นเซิร์ฟใหม่จะดีกว่าเพราะว่าเกม One Punch Man เนี่ยมันเป็นเกมที่ real time มากๆนะครับผมถ้าคุณไม่ได้เล่นสักประมาณวันหรือสองวันเนี่ยพลังมันห่างกันไปเยอะเลยนะสำหรับใครที่เติมเงินแบบทุกๆวันนะครับหรือซื้อแพ็กเกจทุกๆวันเนี่ยพลังมันจะห่างค่อนข้างมากนะเอาเป็นว่ายังไงถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับคลิปศึกดวลเดือดแบบนี้คลิปเกาะกายหงิดแบบนี้หรือคลิปตัวละครใหม่ๆร่างหนึ่งร่างสองก็อย่าลืมที่จะทำการกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน